ครับวันนี้ก็เป็นตัว D-Max นะครับ ปีตั้งแต่ 2004 ถึง 2011 นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นข้าวหลามตัดนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ 10 นะครับก็วันนี้มีมาแก้ระบบนะครับ ก็พวงมาลัยนะครับติดตั้งเป็น Isuzu 2020 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ ก็มาแก้ระบบทำระบบให้ใหม่ครับแล้วก็แก้ตรงคอด้วยครับ ตรงสไปรัลมันหักนะครับ แล้วมันดิ้นนะครับ เราก็แก้ให้นะครับ ก็แก้ไปตามอาการนะครับ ก็คิดว่า ดีขึ้นอีก เกือบ100%นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำปลั๊กใหม่ข้างล่างเขายิงกาวเอา <coughs> ปืนกาวมานะครับ ผมก็ ทำปลั๊กแท้ให้เลยนะครับ เสียบปลั๊กล่างนะครับ ไล่สายเดินสายแล้วก็ เพิ่มนะครับ เดินไฟหรี่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟหรี่ก็มาปกตินะครับ สีขาวนะครับกลางคืนก็สว่างสบายตานะครับ ก็ตัวนี้เครื่องเสียงเป็น 7 นิ้วนะครับ ก็เพิ่มเสียงนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับ เพิ่มเสียงก็เพิ่มเสียงได้ปกตินะครับ แต่มันจะเด้งไปหน้าโทรศัพท์ก่อนนะครับ เลื่อนไปนะครับ เลื่อนกลับนะครับ โหมดนะครับ ก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับ รับสายวางสายนะครับ ก็จะเด้งมานะครับ ตัวนี้นะครับปิดเสียงนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ผม ตัวนี้ก็ติดตั้งเสร็จสรรพพร้อมใช้งานโดยใช้เวลานานหน่อยครับเพราะมันเป็นงานแปลงครับ DIY ต้องเข้าใจว่า มันต้องใช้เวลานานแล้วก็ บางคนก็ เฮ้ยทำไมมันใช้เวลานานนะครับ ตัวนี้ทำยากนะครับ เพราะว่าเป็นงานต้องแปลงเอานะครับ ก็ต้องมาไล่เก็บหน้างานครับ ว่าทำแบบไหนแล้วก็ไล่เก็บให้นะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยเสร็จสรรพสวยงามครับ พร้อมใช้งานวันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัว D-Max นะครับ